New York Times ได้ตีพิมพ์บทความชุดหนึ่งเกี่ยวกับวันครบรอบ 50 ปีที่สหรัฐเข้าสู่สงครามเวียดนามอย่างเป็นทางการ เมื่อ 50 ปีก่อนกองทหารไทยกองหนึ่งเรียกว่างูเห่าราชินีไปที่เวียดนามใต้เพื่อต่อสู้กับเวียดกง ในที่สุดทหารไทย 40,000 นายจะทำหน้าที่เป็น The Black Panther เห็นได้ชัดว่ามีแรงกดดันอย่างมากจากสหรัฐอเมริกาในการทำให้เป็นสากล สิ่งที่เป็นความขัดแย้งของลัทธิชาตินิยมอย่างแท้จริงเพื่อรวบรวมพรประเทศที่ถูกแบ่งแยกโดยฝ่ายต่างชาติ ประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่สามารถสนับสนุนให้เข้าร่วมด้วยการสนับสนุนทางการเงินในระดับที่เหมาะสมของสหรัฐ ซึ่งมีมูลค่ารวมประมาณ 1.6 พันล้านดอลลาร์ กองทหารไทยชุดแรกได้รับการนำลาตามพิธีการในกรุงเทพ ด้วยความเชื่อมั่นที่สหายชาวอเมริกันไม่ยอมออกจากบ้าน พุทธศาสนิกชนชาวไทยมีความมุ่งมั่นอย่างล้นหลามและเริ่มด้วยการขอพรในวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งเป็นเขตพุทธาวาสที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศไทย ถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท 95% ไทยตั้งฐานทัพอยู่ที่จังหวัดเบียนฮอวา พวกเขาสู้รบกับเวียดกงตามเส้นทางหมายเลข 15 ที่เชื่อมท่าเรือหาวยุงเต่า ซึ่งปัจจุบันบริษัทของผู้เขียนยังคงรักษาฐานการจัดหาน้ำมันนอกชายฝั่งไปยังไซง่อน ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อโฮจิมินห์ซิตี้ โดยบัญชีทั้งหมดพวกเขาต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและกล้าหาญ อันที่จริง นายพลเวสต์มอร์แลนด์ ซึ่งแสดงอยู่ด้านล่างซึ่งติดเหรียญตราให้กับทหารไทย ชื่นชมกับการมีส่วนร่วมของพวกเขาในสงครามครั้งนี้เป็นอย่างมาก นอกจากพระพุทธรูปประจำยานเกราะของไทยแล้ว ทหารแต่ละคนยังสวมพระเครื่องหนึ่งองค์หรือหลายองค์เพื่อเป็นพลังในการป้องกันภัย เชื่อกันว่าเครื่องรางสามารถเบี่ยงเบนเส้นทางของกระสุนที่อาจมีชื่ออยู่บนนอัน และอาจทำลายผลกระทบของทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้ พวกเขายินดีเสมอที่จะมอบให้กับเพื่อนร่วมชาติชาวอเมริกัน ดังนั้น คนไทยส่วนใหญ่มองว่าสงครามบนระนาบทางจิตวิญญาณสูงกว่าทฤษฎีโดมิโนที่ถูกกล่าวหาโดยสหรัฐนอกจากนี้ คนไทยยังภูมิใจในกองทัพของตนและประเทศของตนได้ก้าวไปสู่เวทีโลก แม้จะมีพระคุ้มครอง แต่ไทยเสียทหารไป 351 นาย และบาดเจ็บ 1,351 นาย นอกจากนี้ อาสาสมัครชาวไทยจำนวนมากในสงครามผิดกฎหมายในลาวเสียชีวิตภายใต้สภาพที่เลวร้าย พวกเขาต่อสู้ที่นั่นร่วมกับทหารชาวเขาเผ่าม้งภายใต้การดูแลของ CIA โดยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา ในขณะที่สหรัฐให้การสนับสนุนทางการเงินแก่คนไทย พวกเขาจึงถูกเรียกว่าทหารรับจ้าง อันที่จริงแล้วชาวอเมริกันในลาวทุกคนก็เป็นทหารรับจ้างเช่นกัน นอกจากนี้ ชาวอเมริกันที่มีบทบาทในการรณรงค์หาเสียงในลาวเกือบทุกคนจะสวมพระเครื่องของไทย ในความเป็นจริงพวกเขาส่วนใหญ่ยังคงทำเช่นนั้นในปัจจุบัน หากคุณสังเกตชายหนุ่มที่แสดงด้านล่างอย่างใกล้ชิด คุณจะเห็นเครื่องรางที่คอของเขา ภาพของผู้เขียนถูกถ่ายไว้โดยเพื่อนซี้คนหนึ่งที่ชายแดนไทยขีดกลางกัมพูชาในการผจญภัยที่โชคร้ายซึ่งต้องรอเวลาที่จะบอกเล่าอีกครั้ง ถ้าชอบกดติดตาม สวัสดีครับ